Sing to me of heaven, sing that song of peace. From the toils that bind me it will bring release.
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บทเรียนสั้นในเวลา สิบห้า นาทีนี้นะครับผมตั้งชื่อบทเรียนสั้นในวันนี้ว่าเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจน บทเรียนวันนี้นะครับผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะเป็นคริสเตียน อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ก่อนจะเริ่มบทเรียนนะครับผมอยากจะนำพี่น้องคิดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่ เรารู้จักกันดีนะครับก็คือเต่านั่นเอง เต่าเป็นสัตว์ที่เราเห็นว่ากระดองของเต่าเนี่ยแข็ง มีครั้งหนึ่งนะครับผมเคยได้ยินคนที่พูดถึงการเจริญขึ้นของเต่าการเติบโตของเต่านะครับเมื่อแม่เต่านะครับเต่าทะเล มาวางไข่ไว้บนหาดทรายหลังจากที่แม่เต่าวางไข่เสร็จแล้วเนี่ยแม่เต่าก็จะลงไปที่ทะเล หลังจากนั้นไข่เต่าก็จะฟักตัวนะครับแล้วเกิดเป็นเต่าเล็กๆเมื่อถึงเวลาของมัน และเมื่อเมื่อเต่าคลอดออกจาก ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับเต่าก็จะพยายามดิ้นรนที่จะลงไปที่ทะเล และเราเห็นว่านะครับ ตอนที่เต่ามันจะลงไปที่ทะเลเนี่ย มันต้องผ่านอุปสรรคมากมายกว่าจะถึงน้ำทะเล ไม่ว่าจะเป็นปูนะครับที่รอกินตอนที่เต่ายังตัวเล็กๆหรือแม้จะเป็นนกกระสานะครับที่มาหาจิกกินเพราะปากของมันแหลมใช่ไหมครับ นกชนิดนั้นก็อันตรายต่อเต่า ดังนั้นในจำนวน เต่าที่มาวางไข่ที่หาดนะครับก็จะมีแต่จำนวนน้อยเท่านั้นที่มีชีวิตรอดลงไปในทะเล และเมื่อเขาอยู่ในทะเลเขาก็ต้องเจอกับศัตรูอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับหรือ สิ่งต่างสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่จะทำอันตรายต่อเขาเพราะเขายังตัวเล็กอยู่นะครับเต่า แต่เมื่อเต่าใช้เวลาฟูมฟักชีวิตของตัวเองในเวลาหลายปีถ้าเขารอดชีวิตนะครับ เขาจะเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากเราจะเห็นนะครับว่าเต่าเนี่ยกระดองของมันจะแข็งและเมื่อมีอันตรายต่างๆเต่าก็จะหดตัวของตัวเองลงเข้าไปในกระดอง และศัตรูก็ไม่สามารถจะทำอันตรายมันได้ ทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องเต่า บทเรียนวันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่แปลกจาก ทุกบทเรียนที่ผมนำเสนอพี่น้องนะครับ เมื่อผมคิดถึงชีวิตของมนุษย์เราบางทีนะครับชีวิตของมนุษย์เราก็เป็นเหมือนกับเต่า ไม่ได้มีความหมายว่าวิ่งช้าเหมือนกับเต่านะครับแต่มีความหมายว่าในการเดินชีวิตเนี่ยเราควรจะมีความคิดความเข้าใจนะครับในการดำเนินชีวิต เหมือนกับเต่า เหมือนยังไง ผมคิดถึงกระดองของเต่าครับพี่น้อง ตอนที่เต่าคลอดออกมามันตัวเล็กๆแต่เมื่อมันมีชีวิตรอดยืนยาวนะครับเราจะเห็นว่าทีละเล็กทีละน้อยกระดองของมันก็ค่อยๆแข็ง ก็เปรียบเหมือนกับชีวิตของคนเรา ชีวิตของคนเราต้องผ่านอะไรเยอะนะครับจนกว่าประสบการณ์ชีวิตจะสอนให้เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและมั่นคง อันที่จริงแม้แต่องค์พระเยซูนะครับได้พูดถึงคนที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าและนำไปปฏิบัติเปรียบเหมือนกับคนที่สร้างบ้านสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ไม่ว่าลมจะพัดขนาดไหนพายุจะแรงแค่ไหนบ้านหลังนั้นมันก็ยังตั้งอยู่ เราจะเห็นว่าปัญหามากมายในสังคมทุกวันนี้นะครับมนุษย์เรามีความอ่อนไหวมากทางด้านความคิด มีคนเยอะแยะมากมายนะครับที่เมื่อเจอกับปัญหาเด็กที่ถูกเลี้ยงมาโดยการตามใจนะครับคนที่ไม่เคยเจอกับภาวะกดดันหลายๆคนก็ ทำร้ายร่างกายตัวเองบางคนก็โดดตึกตายบางคนก็ยิงตัวตาย พี่น้องครับเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมล้อมรอบทั่วไปและผมเชื่อว่าเกิดขึ้นกับคริสเตียนด้วยนะครับโรคที่เรารู้จักดีก็คือโรคซึมเศร้าที่กำลังมาแรงนะครับในทศวรรษนี้ เราจะเห็นว่าเกิดขึ้นเพราะความคิดที่อ่อนแอของคนเรา บทเรียนในวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับจุดประสงค์ของบทเรียนก็คือว่าอยากจะหนุนน้ำใจและให้พี่น้องสร้างความเข้มแข็งนะครับภายในความคิดของตัวเอง และ ตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราเองให้มันชัดเจน เมื่อคิดถึงสัตว์ชนิดนั้นนะครับเต่าเนี่ยกระดองของมันแข็งเปรียบเหมือนกับความคิดของเราเอง ความคิดของคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อมีความคิดที่ชัดเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคความยากลำบากเขาจะนำมาใคร่ครวญและเป็นบทเรียนและเมื่อเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาจะมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันในชีวิต คริสเตียนก็เป็นคนที่อยู่ในสังคมนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ที่คนที่เป็นคริสเตียนจะมีภาวะของการอ่อนแอทางด้านฝ่ายจิตใจทางด้านความคิดอาจจะเกิดจากครอบครัวสภาวะแวดล้อมหรือเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดของเรา นะครับเราก็จะ กลายเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ท้อแท้ท้อถอยนะครับบางคนกลายเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งเหล่านี้เกิดจากความคิดนั่นเอง บทเรียนวันนี้จะมาจากหนังสือหนึ่งทิโมธีนะครับบทที่สี่ในข้อที่สิบห้า หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบห้าเปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้นะครับไปถึงทิโมธีเพื่อที่จะเตือนสติทิโมธี หรือติโมเธียวในฉบับแปลเดิม เพราะทิโมธีนี้เป็นนักเทศหนุ่มที่ต้องทำงานอยู่ท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่มีอาวุโสมากกว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิง ดังนั้นคนหนุ่มเมื่อทำงานท่ามกลางผู้สูงวัยกว่านะครับ ต้องได้รับความกดดันในโดยเฉพาะในสังคมเอเชีย ดังนั้นสิ่งที่เปาโลหนุนน้ำใจติโมเธียวในการเป็นผู้รับใช้ในฐานะของผู้ประกาศนะครับหรือนักเทศผู้เผยแพร่พระกิตติคุณ เปาโลบอกกับทิโมธีแบบนี้ครับว่า จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าวเพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน ผมแบ่งบทเรียนวันนี้นะครับมีแค่ประการเดียวเท่านั้นคือว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนนำมาซึ่งความสำเร็จ เราจะเห็นสิ่งที่เปาโลหนุนน้ำใจทิโมธีนะครับก็คือว่าให้ความจำเริญของทิโมธีปรากฏต่อหน้าคนทั้งปวง หรือเราจะพูดง่ายๆว่าเป้าหมายของทิโมธีในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็คือว่าให้ตัวเองก้าวหน้าไปข้างหน้าและให้คนอื่นเห็น นี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมาย ความจำเริญของทิโมธีจะต้องปรากฏออกในภาษากรีกนะครับคำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างจะชัดเจน คำว่าปรากฏ มาจากคำว่า phaneros นะครับ phaneros คำนี้มีความหมายสองอย่างด้วยกันนะครับคือการปรากฏให้เห็น และอยู่ต่อหน้า ในพจนานุกรมไทยกรีกจะแปลแบบนี้นะครับ phaneros ตัวของทิโมธีเองจะต้องอยู่ข้างหน้าให้คนอื่นเห็นปรากฏให้คนอื่นเห็น ชัดเจน หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตัวของทิโมธีเองนะครับจะต้องเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มีความคิดที่ถูกต้องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเห็นเห็นชัดเห็นได้ อันที่จริงถ้าเราจะขึ้นไปอ่านข้างบนนั้นนะครับในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบสอง เปาโลบอกกับทิโมธีว่าอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านแต่จงเป็นแบบแก่คนทั้งปวงที่เชื่อในด้านวาจา ความประพฤติความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์ ดังนั้นทิโมธีจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นเขาจะต้องแสดงตัวให้ปรากฏให้คนอื่นเห็น ถึงความก้าวหน้า นี่แหละครับเป็นที่มาของบทเรียนในวันนี้ก็คือว่าเมื่อเราเผชิญกับความกดดันความทุกข์ยากลำบาก เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจน ในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับไม่ว่าจะในคริสตจักรก็ดีหรือการทำงานข้างนอกก็ดี การตัดสินชีวิตของเราเกิดขึ้นเสมอนะครับเกิดขึ้นเสมอนั่นเป็นเหตุที่เมื่อจะมีผู้ปกครองคริสตจักรนะครับหรือเจ้าอธิการเนี่ยเปาโลเขียนชัดนะครับในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามผู้ที่จะเป็นเจ้าอธิการหรือผู้ปกครองจะต้องมีชื่อเสียงดีท่ามกลางคนภายนอก เพราะว่าคนอื่นจะตัดสินเรา ดังนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิตโดยมีความคิดที่ถูกต้อง มันไม่ง่ายในการเดินชีวิตนะครับที่คนอื่นจะตัดสินเราว่าเราเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้า พอพระทัย เหตุฉะนั้นเนี่ยทิโมธีจะต้องมีชีวิตที่จะต้องเจริญขึ้น ถ้าชีวิตของทิโมธีเป็นเหมือนกับเต่าตัวเล็กๆที่ผมพูดถึง เมื่อเวลาผ่านไปทิโมธีจะต้องก้าวหน้าพัฒนาชีวิตของตัวเองจนกว่ากระดองของเขาค่อยๆแข็งแรงขึ้นเติบโตขึ้นนะครับและเขาสามารถที่จะอดทนต่อความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นได้ เหมือนกับชีวิตของคนที่เป็นคริสเตียนปัจจุบันนี้พี่น้องที่รักครับความท้อถอยเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆคน การอ่อนแอนะครับในความรู้สึก เกิดขึ้นกับพวกเราไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เกิดขึ้นเนี่ย อะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีแรง ที่จะเดินชีวิตในการติดตามพระเจ้า บางคนทิ้งความเชื่อไปเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นล้อมรอบ แต่บางคนนำ ปัญหาต่างๆนั้นมาเป็นบทเรียนในชีวิตและก้าวไปข้างหน้า เราจะเห็นว่านะครับ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แท้ วิสัยหนึ่งที่คนที่เป็นผู้ใหญ่จะต้อง เข้าใจและเรียนรู้นะครับเมื่อเปาโลเขียนจดหมายพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้านะครับเปาโลพูดถึงผลของพระวิญญาณ สิ่งหนึ่งที่คนที่จะเป็นผู้ใหญ่ จะต้องเรียนรู้และทำให้ได้ฝ่ายจิตวิญญาณ คือผลของพระวิญญาณทั้งเก้าอย่างนั้นนะครับสิ่งที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันนะครับที่ดีที่สุด ในการที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้ ให้เป็นเหมือนกับเต่าที่มีกระดองที่เข้มแข็ง ก็คือผลของพระวิญญาณอันสุดท้าย การเรียนรู้ที่จะบังคับตน ยิ่งมีชีวิตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผมยิ่งเรียนรู้ทุกๆวันนะครับว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่เราจะบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ถูก เพราะในนิสัยของเรานะครับในการเป็นมนุษย์เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำ เราอยากจะใช้ชีวิตตามความปรารถนาตามความต้องการของเรา และบางอย่างมันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกาลเทศะไม่ถูกเวลา บางคนอยากจะทำงานตามใจของตัวเอง ไปทำงานก็สาย บางคนอยากจะทำอะไรตามความคิดของตัวเองโดยไม่แคร์คนอื่น เราทำไม่ได้นะครับในความเป็นจริงแล้วเราทำไม่ได้ การเรียนรู้จักที่จะบังคับตัวเองจึงเป็นผลของพระวิญญาณที่สำหรับผมแล้วดูเหมือนว่ายากที่สุด การตั้งความคิดว่ามีเป้าหมายที่มันชัดเจนในการดำเนินชีวิตจะช่วยพี่น้องนะครับจะช่วยพี่น้อง ผมอยากจะยกตัวอย่าง คนในพระคัมภีร์ที่มีเป้าหมายที่ชัดนะครับ ก็คือโยเซฟ โยเซฟเนี่ยที่เป็นผู้รับใช้ รองจากฟาโรห์ในบั้นปลายชีวิตของท่าน ก่อนหน้านั้นโยเซฟถูกขายไปที่อียิปต์และอยู่กับ โปติฟานะครับข้าราชการระดับสูง และพี่น้องที่เป็นคริสเตียนก็คงจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับ เมื่อภรรยาของเจ้านายอยากจะนอนกับโยเซฟ โยเซฟพูดสิ่งที่เราน่าคิดมากเลยทีเดียวนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลหรือว่าเยเนซิสบทที่สามสิบเก้าข้อที่เก้า ในบ้านนี้นายไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้าเว้นแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนาย ข้าพเจ้าจะทำความชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอพี่น้องนะครับ ท่ามกลางภาวะต่างๆในสังคมที่กดดันพวกเรา สร้างความคิดที่ถูกต้องเหมือนกับโยเซฟที่เป็นตัวอย่างที่นี่ก็ได้ คือพูดคำว่าไม่ กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โยเซฟบอกว่าไม่ ผมจะไม่นอนกับเธอ ผมจะไม่นอนกับท่าน เพราะ เป็นความบาปใหญ่หลวงต่อพระเจ้า หลายครั้งนะครับ คนที่เป็นคริสเตียนตกอยู่ในการทดลอง และเราพ่ายแพ้ต่อการทดลอง เพราะเราไม่ได้พูดคำว่าไม่ และเราเห็นว่าเมื่อโยเซฟสัตย์ซื่อกับพระเจ้า พระเจ้าอวยพระพรท่านในชีวิต อีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นบทเรียนดีกับพวกเรานะครับ คือดาเนียลหรือดานิเอล ดาเนียลเนี่ยเป็นเป็นมหาอุปราชเลยนะครับ ตำแหน่งสูงมากในบาบิโลน จนกว่าเพื่อนๆของเขาอิจฉานะครับ เพื่อนๆข้าราชการคนอื่นๆ ก็อิจฉาและหาวิธีที่จะทำลายชีวิตของดาเนียล มีเหตุเดียวเท่านั้นที่จะทำลายชีวิตของดาเนียลได้ก็คือห้ามดาเนียลนมัสการพระ ที่ดาเนียลนับถือ จนกว่าออกกฤษฎีกานะครับ ไปขอกษัตริย์ออกกฤษฎีกาว่าห้ามใครอธิษฐานต่อพระของเขาในช่วงเวลาเหล่านี้ แต่สิ่งที่อยากให้พี่น้องคิดถึงในดาเนียลนะครับ บทที่หกข้อที่สิบ เมื่อดาเนียลทราบว่ากษัตริย์ลงพระนามในหนังสือสำคัญนั้นแล้ว ท่านก็กลับบ้านซึ่งมีหน้าต่างห้องชั้นบน เปิดตรงไปยังเยรูซาเล็ม และท่านก็คุกเข่าลงวันละสามครั้ง อธิษฐานและขอบพระคุณพระเจ้าของท่านอย่างที่เคยทำเสมอ ดาเนียล ไม่ฟังสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับ บทเรียนในวันนี้บทเรียนสั้นๆ ชีวิตของเรา เราต้องตั้งความคิดของเราให้เข้มแข็ง ความคิดเข้มแข็งได้เหมือนเต่าที่ผมพูดถึง กระดองของมันเข้มแข็ง เกิดจากการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนของเราก็คือการเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งต่างๆล้อมรอบอาจจะกดดันในชีวิตของเรา ผมเสนอพี่น้องในวันนี้นะครับ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ กับสิ่งที่มันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์จะอวยพระพรในชีวิตของเรา แต่สิ่งที่มันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นจะทำลายชีวิตของพวกเรา หลายคนเป็นโรคซึมเศร้า หลายคนท้อแท้ถดถอย เพราะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่แรก บทเรียนสั้นวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam.
Sing to me of heaven, let me fondly of its golden glory, of its pearly
Sing to me when shadows of the evening fall.
Sing to me when shadows of the evening fall.
Sing to me of heaven, sweetest song of all.
Sing to me of heaven, sing the sweetest song of all.